ตอนนี้ผมน่าจะ สามสิบ แล้ว ใช่ทุกคน <laughs> ขอก่อนเลยละกันเซเบอร์มา ยังไม่มาอีกเหรอชืบเซเบอร์ มา เอาล่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะ วันนี้ก็มีผม YUHMA ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กันใน HonkaiStarRail และนี่คือ Forgotten Hall Memory of Chaos ใน patch สามจุดสี่ ความลำบากของนักพนันกับผมฮะวีรชนพันแข้งพันขากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ จริงๆเมื่อวานอ่ะผมลองเล่นดูแล้ว ปรากฏว่าจบที่ สิบเก้า cycle นะครับผมก็เลยไปนอนครุ่นคิดในหนึ่งคืนว่า อืมทำยังไงให้ผ่าน ปรากฏว่าตื่นเช้ามาครับผมลองเล่นอีกรอบหนึ่งแล้วก็สิ่งที่ต่างออกไปจากเมื่อวานมีแค่ลำดับในการโจมตีครับแค่นั้นคือผมจบ ยี่สิบเอ็ด cycle แล้วก็เรียบร้อยฮะวู้ฮู้ความสามารถของรอบนี้นะครับก็คือศัตรูระดับสูงในแต่ละ wave แต่ละรอบจะได้รับ Memory Imprint เป็นจำนวนหนึ่งตัวนะครับและ Memory Imprint เนี่ยมันคือเผาไหม้พิเศษศัตรูจะโดนเผาไหม้แล้วก็หลังโดน skill ต่อสู้นะครับจะทำให้ Splash Damage ออกมา สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ Attack ของผู้โจมตีใส่ศัตรูเป้าหมายแล้วก็ตัวใกล้เคียง เพราะฉะนั้นสมมุติว่าศัตรูมันติด Memory Imprint ไม่ว่าจะตัวไหนก็ตามนะครับเราก็จะ spam skill ต่อสู้ใส่ตัวนั้นแล้วตัวข้างก็จะโดน damage ด้วยแล้วไอ้ damage ตรงเนี้ยผมว่าช่วยได้เยอะอยู่นะครับมันมันเร่งผมขึ้นมาสอง cycle เลยนะทุกคนนั่นแหละก็เลยเออความสามารถรอบนี้ก็ดี แล้วนั่นก็ทำให้ตัวละครอย่าง Archer นะครับที่ spam skill ต่อสู้เก่งมากๆ skill ต่อสู้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ยิง Eidolon หนึ่งหรือว่ามีตัวละครสายฟื้นแต้ม skill ทั้งหลายนะครับอือน่าจะดีนะ แต่ว่าผมไม่ได้ทำตัวละครมานะครับก็เลย <laughs> ยังไม่ได้เล่นนะฮะอ่ะสำหรับวันนี้ครับจะเล่นเป็นเฟเชียลกับไซเฟอร์นะครับเพื่อแบบว่าสแปมแล้วก็ความที่ว่าบอสในครึ่งบนเป็นสวอลสวอลมีการอัญเชิญ Robot Arm Unit นะครับซึ่งมีความสามารถในการจองจำดังนั้นเตรียมตัวละครอย่างน้อยสองคนไปเนี่ยลมสายฟ้าแล้วก็ควอนตัมในการเบรกมือเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่โดนจับนานเกินไปละกันนะครับแล้วก็ครึ่งล่างอ่ะตอนแรกผมเล่นเป็นไพนอนกับกาลาเกอร์เพื่อที่แบบว่าเออมี heal สักหนึ่งคนกำลังดีใช่ไหมแต่พอลองเล่นดูจริงๆนะครับปรากฏว่าอ่าถ้าสมมติว่าเราเคลียร์ครึ่งแรกได้อะ wave แรกอะเราเคลียร์ได้เสร็จปุ๊บ wave สองเป็นอเวนจูรีนครับอเวนจูรีนมีความสามารถในการที่ว่าเขา summon ลูกเต๋ามา แล้วถ้าเราตีลูกเต๋าชนะแต้มเขาเราได้พลังงานฟรีนะครับแบบ ultimate เต็มเลยแล้วกลายเป็นว่าไพนอนกด ultimate ได้สองรอบโดยที่แบบว่าผมไม่ต้องทำอะไรเลยอะก็เลยกลายเป็นว่าโอเคถ้างั้นครึ่งล่างเล่นไพนอน no sustain เล่นได้นะครับสบายมากเลยด้วย ดังนั้นฮะมาเริ่มเลยไหมฮะผมพร้อมแล้วสำหรับวันนี้ let's go let's go ก็อย่างแรกเลยนะครับขอไปที่ Aventurine Robin แล้วก็ Cipher reroll ก่อนครับศัตรูมี สองตัวใช่ไหมครับ ระหว่างอุลูมาตอน Gatekeeper กับหีบวิญญาณคลั่งอ่า นี่สิ่งที่เราจะ reroll มาก็คือขอให้ไอตัว เอ่อชื่ออะไรนะหีบวิญญาณคลั่งนะครับติดทั้งเหรียญแล้วก็ ติด Memory Imprint ด้วย ก็กลายเป็นว่าเรา spam skill ต่อสู้ใส่ตัวเนี้ยก็จะแพร่ใส่ตัวอุรุมาตอน Gatekeeper ด้วยนะครับ แต่ผมกำลังคิดว่า เอ๊ะ หรือว่าจริง ๆ แล้วเราตีอุรุมาตอน Gatekeeper ก่อน คือมันมี สอง แนวคิดนะครับ การที่เรากำจัดอุรุมาตอน Gatekeeper ครับ มันหมายความว่าไอตัวปลามังกรเขาจะระเบิดด้วย ถ้าปลามังกรระเบิดศัตรูจะติดลด defense นะครับ แล้วกลายเป็นว่าในตอนสุดท้ายเราจะตีหีบวิญญาณคลั่งในสถานะลด defense แล้วแบบว่าเร็วแรงมาก แต่ว่าหีบวิญญาณคลั่งมันมีเรื่องของความกลัวที่ถาโถมนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่า เอ๊ะ ถ้าเราโฟกัสให้ตัวละครเราไม่ติด ซี ซี มันจะสำคัญกว่าหรือเปล่า อันนี้ผมก็คิดมาแล้ว แต่ว่าพอผมโฟกัสที่หีบวิญญาณคลั่งแล้วจบด้วย ยี่สิบเอ็ด cycle ผมก็โอเค ถ้างั้นเอาตามนี้ก่อนละกันนะครับ เปิดด้วยการตีปกติใส่หีบวิญญาณคลั่ง แล้วก็โรบิน skill ต่อสู้ครับ โอเคหนึ่ง สองรอโรบินนะฮะอ่าไซเฟอร์เฟเชียลนะครับกด skill ต่อสู้ตัวอุรุมาตอน Gatekeeper จะโดน damage แถมด้วย ปึ๊บ ไม่เห็น <laughs> และโรบินพลังงานเต็มแล้วครับ ก็อ่าเวนจูรินตีปกติไปก่อน ปึ๊บ แล้วโรบิน ultimate อือฮึเสร็จปุ๊บนะครับ เรารู้อยู่แล้วว่าตอนเนี้ย sanction rate อยู่ที่ สามสิบสาม เพราะฉะนั้นไซเฟอร์ตีปกติครับ แล้วก็ skill ต่อสู้ หนึ่ง สอง follow up follow up follow up โอเค แล้วก็ ultimate เต็ม จากนั้น sanction rate ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ sanction rate หกสิบหก ใช่ไหมโอเค งั้นตีปกติก่อน ปึ๊บ แล้วก็เว้นระยะ อ่า พอ Gatekeeper เข้า turn นะครับ เขาจะเร่ง action ตัวเองตอนที่ sanction rate เต็มปรากฏว่าเมื่อกี้ก็คือเร่ง action ฟรี และกลายเป็นว่าผมได้ซัดก่อน ultimate ของ Feixiao สอง stack เต็มๆนะครับ ก็ไปเลยยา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  สอง stack สอง stack let's go แล้วไซเฟอร์ก็จะได้ stack จำนวนมหาศาลนะครับ แล้วเดี๋ยวเอา stack ตรงเนี้ยไปฟาดสวอล็อกดีกว่าไหม หรือว่าเราจะเอาไซเฟอร์ฟาดตรงนี้ไปเลย จะได้แบบว่าจบเร็วๆ เอออันนี้ก็น่าสนใจนะ ผมไม่เคยลองเลย อ่ะลองดูสิ กด skill ต่อสู้นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้แต้ม skill เหลือ สี่ แต้ม เยอะดี ก็เลยไปก่อน skill ต่อสู้อีกครั้งหนึ่งโชว์โชว์แล้วก็ follow up follow up จบฮะ เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวอีกหนึ่ง cycle นะครับ โอ้ อาร์ เอ็น จี ดีมาก เพราะว่าอุลุมาตอนมาต่อยโรบิน ซึ่งมีความสามารถในการต้านทานสถานะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใส่ไม่ติด ซี ซี นั่นแหละ โอเค ตีปกติไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวปลามังกรมาตีอเวนจูรินโจมตีต่อเนื่องครับ stack แล้วก็ตอนนี้ Memory Imprint อยู่ที่อุลมาตอน Gatekeeper แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการกด skill ต่อสู้ของไซเฟอร์ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกัน แล้ว damage ก็จะถูกกระจายไปใส่พวกปลามังกรด้วย ใช่ไหม แล้วเรารู้ว่าเฟเชียลครับ ultimate เต็มตรงนี้เราก็ไปเลย โอเค ขอซัดก่อนละกันโรบินโรบิน พลังงาน rush พลังงานไปเลยก็ได้มั้งครับ ผมว่าแต้ม skill เราพอได้อยู่อะคือพอใส่ไซเฟอร์มาแล้วแบบว่าสนุกดีนะฮะ ขอละ ขอละ โอ้ยต่ออ้าวติดต้านทาน สวยมาก อ่า skill ต่อสู้หนึ่งสองผมว่าได้อยู่นะ skill ต่อสู้ใช่ไหมฮะสามสิบสามโรบินพลังงานเต็มแล้ว แล้วก็เดี๋ยวรอไซเฟอร์ เอ่อ เออเออเออตีปกติก่อน และโรบิน ultimate ฮะเร่ง action ทั้งทีมขึ้นมา เสร็จปุ๊บ skill ต่อสู้หนึ่งสองโอเค โอเค เบรกได้ครับ แล้วก็ไซเฟอร์ ultimate ทุกคนพร้อมแล้ว เอาเพื่อความชัวร์ให้อเวนจูรินไปก่อนครับจำเป็นปะ โอ้ยจริง ๆ ไม่จำเป็นนี่หว่า โอ้โห ผมคำนวณ damage พลาดไปหน่อย ปล่อย ultimate อเวนจูรินฟรีเลย ไม่เป็นไรมั้งครับ ก็ถือว่า stack โจมตีต่อเนื่องมา แล้วก็ตรงนี้แถมอีกทีหนึ่งอ่า Memory Imprint จะติดที่ Svarog เสมอนะครับ เมื่อวานอ่ะผมกลัวเรื่องของอ่าไอการหวาดกลัวที่ถาโถม ผมก็เลยโฟกัสไอตัวหีบวิญญาณข้างก่อน ทั้งที่จริง ๆ แล้วผมควรตี Svarog ก่อน เพราะว่ามี Memory Imprint ในการแพร่ damage ออกไปใช่ไหมล่ะฮะอะไรประมาณนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวเราจะหน่วง ultimate ของ Cipher ไว้ประมาณหนึ่งนะครับ รอตอนที่ Svarog summon มือมา แล้วเราก็จะ ultimate ของ Cipher ทั้งสร้าง damage แล้วก็ทำ damage quantum สอง unit ด้วย มือก็จะแตะ skill ต่อสู้ยัดเข้าไปฮะ ตอนนี้ไม่มีใครติดความกลัวที่ถาโถมนะครับ เพราะฉะนั้นฟรีมาก ultimate ของเฟเชียฮะ ไป ตอนนี้แต้ม skill เหลือเยอะมาก กด skill ต่อสู้ก่อน โอเค แล้วก็โรบิน rush พลังงานขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ความกลัวที่ถาโถม แล้ว <laughs> ultimate เต็มครับก็ไปเลย ไม่จำเป็นต้องแบบว่าหน่วงเยอะใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันครับ หน่วงจังหวะไหนกดดีสุดอะผมไม่แน่ใจแล้ว ตอนนี้มีความกลัวที่ถาโถมนะ เพราะฉะนั้น skill ต่อสู้ไปก่อนก็ได้ อือฮึแล้วก็ตีปกติ ultimate รอนะครับไซเฟอร์เนี่ย น่าจะรอบหน้าแหละที่ Svarog summon มือ ซึ่งเราก็จะได้แต้มแบบว่าตีปกติก่อนฮะ summon มาแล้ว แล้วก็ ultimate โอ้ แล้วตรงนี้ จริง ๆ แล้วการเบรก Svarog เองก็สามารถทำให้มือกดจองจำไม่ได้เช่นกันครับนี่แหละ มันจะไม่มีคำสั่งเข้าไปที่มือ Svarog ดีดนิ้วไม่ได้เนี่ยครับ ก็เลยเป็นอีกอันหนึ่งที่สามารถเล่นได้ อ่า เหลือ สาม แต้ม ตีปกติก่อนแล้วกันฮะ แล้วก็ skill ต่อสู้ หนึ่ง สอง turn ของมืออีกรอบก็ยังไม่มีคำสั่งเข้าไปนะครับ ดังนั้นก็ฟรีฮะ โอเค แล้วพอ Svarog ตื่น โอ้ โจมตีหมู่มา ทั้งทีมได้พลังงานฮะ โอเค สวยสวย แล้วก็ความกลัวที่ถาโถมอีกครั้งหนึ่ง แต่โรบินพลังงานจะเต็มที่ต่อสู้ตรงนี้เราจะเบรกมือได้ คือรอบหน้าครับโซล็อกได้เล่นก่อน แล้วก็เป็น turn ของมือใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราเบรกมือด้วยควอนตัมโดนหน่วง action ออกไปเยอะกว่านะครับ ใช่ งั้นก็ไปเลย โชว์แล้ว ultimate ซัดไปก็ได้ฮะเอ่อตอนนี้คือไม่ค่อยคิดอะไรแล้ว <laughs> โรบินตีปกติพลังงานก็เต็มใช่ไหมครับ แล้วก็ตอนนี้โซล็อกเหลือห้าสิบเปอร์เซ็นต์ดังนั้น skill ต่อสู้อีกสอง turn ผมว่าไหว ultimate เลยครับ ได้ได้ได้โอ้แต่ว่าถ้าเมื่อกี้กด skill ต่อสู้ไซเฟอร์จะได้โจมตีต่อเนื่องด้วย โอ้แบบนั้นดีกว่าหรือเปล่า เอาครับไม่เป็นไรเอ่อเราควรกด skill ต่อสู้ skill ต่อสู้อ่ากดกดไปเถอะเนาะ เครียดไม่รู้แล้วฮะ <laughs> ไม่รู้ด้วยแล้ว แล้วก็เอนจูรินตีปกตินะครับ จากนั้นไซเฟอร์กด skill ต่อสู้ใช่ไหม โอเค เบรกจันข้างแตก skill ต่อสู้ splash damage ออกมาฮะ โอเค โอเค หน่วย action ถูกคน very good ครับ so far so good ทุกคน แล้วก็ตรงนี้เราเน้น spam skill ต่อสู้ไปเลยครับ เน้น rush damage เอา นี่มือแตกฮะโซล็อกหนึ่งสองแล้ว ultimate ซัดโอเคไซเฟอร์พลังงานจะเต็มครับ ก็อันนี้เบรกได้ใช่ไหม โอเค โอเค ไซเฟอร์กด skill ต่อสู้อีกรอบหนึ่งแล้วซัด ultimate เข้าไป โอ้ไม่ต้องแล้ว ไปเลยครับไซเฟอร์กด ultimate ทุกรอบที่มีโอกาส <laughs> ปกติชอบหน่วงไว้นะฮะ แต่ว่าสำหรับวันนี้ลองดูแล้วก็เหมือนจะ work ดี skill ต่อสู้โรบินโรบินขาดพลังงานเท่าไหร่ครับสามสิบห้าถ้าขาดพลังงานเกินสามสิบห้าผมว่าถ้างั้นไซเฟอร์ตีปกติดีกว่าเอ้ยแต่ว่าผมลืมไปความกลัวที่ถาโถม บ้าชะมัดคำนวณพลาดไปหน่อยครับ skill ต่อสู้หนึ่งสองโอ้โรบินกว่าจะได้เล่น ไปเลยแล้วกัน เหลือเลือดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็น่าจะไม่ใช่ปัญหาหรือเปล่า อืม ความกลัวมาอีกแล้ว โอ้แล้วติดไฟเซล timing ดูไม่ค่อยดีเลย เอ่อโอ้โหโรบิน ultimate เต็ม แล้วก็ skill ต่อสู้ไปฮะ โอเค summon มือมา อย่าจับโรบินนะ หรือว่าหรือว่าถ้าเราใช้ไซเฟอร์ ultimate เข้าไปตรงนี้มือแตกใช่ไหม ใช่ ผมไม่ยอมถูกจับหรอกนะตอนเนี้ยเอ้ยแต่ถ้าเราซัดซัดโซล็อกโซล็อกอาจจะล้มก็ได้ บ้ามาก เอาแล้วผมกดมั่วไปหมดแล้วเนี่ย <laughs> หลอนจัดเลยฮะ อันนี้ถ้ากด skill ต่อสู้ อ่ะ splash damage ออกไปเอาแต่ช่างเถอะครับ น่าจะราวๆนี้แหละ เดี๋ยวตีปกติ แล้วก็ ultimate เฟเซียจบแล้วครับ โอเค ได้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 จบที่ ยี่สิบหก ใช่ไหม นั่นแหละครับสี่ cycle ฮะ <laughs> เรื่องของ timing ตรงนี้มันประหลาดนิดนึง อ่ะแต่สำหรับเวนจูรีนนะครับ นี่คือความเจ๋งแจ๋วในการเติม ultimate ให้ตัวละครฝั่งเรา โอเคไพนอนครับ snap ไปก่อน โอเค โอเค มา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 ก็ลำดับที่ผมลองมาแล้วว่า work แป๊บนึงนะครับ อย่าเพิ่ง คือเมื่อกี้เผลอกด auto ค้างไว้ <coughs> เอาใหม่ สตาร์ทมาปุ๊บนะครับ speed ของ เอ็ม ซี ผมเร็วสุดในทีม เพราะฉะนั้นเราจะได้อัญเชิญเมมก่อน แล้วก็ Tingyun กด skill ต่อสู้ให้ไพนอนนะครับ ตกเป็นเป้าเพิ่ม Attack แล้วก็โยน turn ชึบ โยนให้ไพนอน ไพนอนกด skill ต่อสู้ เมมพลังงานเต็ม เมมพลังงานเต็มปุ๊บโยนให้ไพนอน แล้วก็ ultimate หนึ่ง ultimate สองครับ โอเคเพราะถ้าผมลืมไปเลยไม่มีใครใส่แดนแดนแดนเลยนะตกเป็นเป้าตกเป็นเป้า แล้วก็ skill ต่อสู้อีกครั้งหนึ่งขาดแต้มเดียวครับ ปรากฏว่าตกเป็นเป้าอีกแล้วครับไพนอน let's go โฮกไพนอนโฮกแล้วกด skill ต่อสู้ก่อนหนึ่งครั้งครับโอเคอาจจะ lag นิดนึงนะฮะ ก็ตีมาตีสองเจ็บไม่นิดหน่อย เจ็บอยู่แต่แต่ไหวครับตีปกติ skill ต่อสู้ โอเคสองทีแล้ว แล้วก็ตีปกติอีกทีนึงอีกสองทีเบรกแล้วได้โบนัส damage เลยครับ แต่ว่าโบนัส damage ของศึกชี้ชะตามันเท่าไหร่อะผมจำได้ว่ามันน้อยนะไอเกียรติยศ <laughs> ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ใช่ไหมแบบว่ามันดูน้อยมากเลยฮะ แต่ก็เอาเหอะ มาส่วนอีกทีนึงตัวนี้เลือดเลือดเยอะกว่าฮะ แล้วก็ skill ต่อสู้อีกทีนึงหมดหลอดปะข้าม phase เลยได้ไหมโอ้ยไม่พอ โอ้ my god เสียไปยี่สิบหก โหเสียเยอะอยู่นะ <laughs> ยี่สิบสามอ่ะพอไหวแหละ เวนจูรินครับฟาดไปก่อนทีหนึ่งโอเคแต้ม skill หมดแล้วก็เลยตีปกติไปก่อนเอ่อ เอ็ม ซี ตีปกติด้วยแล้วก็ โยนให้ไพนอนไพนอนกด skill ต่อสู้เมมต่อยแล้วก็ไพนอนโดนตีมา ปึ๊บ โอ้ย โอ้ย Tingyun <laughs> สมกับเป็นตีปกติไปก่อนเมมพลังงานยังไม่เต็มใช่ไหมเก้าสิบ ทำไมลำดับมันแปลกๆอ่ะโอ้ไม่งั้นพลังงานเต็มแล้วเนี่ยโอ้โหประหลาดมากทีละสามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ โอ้ยเรียบร้อยหลับไปหนึ่งตื่นครับ <laughs> โอ้ วันนี้ผมเล่นมายี่สิบเอ็ด cycle นะอันนี้ดูจากทรงแล้วน่าจะเหลือยี่สิบนะครับเป็นไปได้ไหมอยู่ต่อสู้อีกทีหนึ่ง โอเค สิบคนหัวใจหิน เอาเวนจูรีนโอ้ยตีปกติทีนึงแล้วก็ skill ต่อสู้ พอเลือดเหลือน้อยเขาจะ summon ลูกเต๋าใช่ไหมฮะ มาแล้วมาแล้วซึ่งเราก็ไพนอนตีปกติไปก็พอใช่ไหม แล้วเราก็จะชนะเฮ้ย อา ร์ เอ็น จี เกมนี้เน่าเกินไม่ได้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  <laughs> อะไรอ่ะผมไม่ควรพลาดดิประหลาดเกินครับไม่ไหวอีกสักรอบเอาใหม่เอาใหม่ อา ร์ เอ็น จี เมื่อกี้ไม่ดีจริงประหลาดทุกคนเอาใหม่เลย skill ต่อสู้ก่อนหนึ่งครั้ง skill ต่อสู้สองครั้ง skill ต่อสู้สามครั้ง สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ เนาะราวนั้นแล้วก็เมื่อกี้คืนแต้ม skill ไม่ติดด้วยเหรอรอบนี้โบรเนีย <laughs> โบรเนียรังแกที่โบรเนียไอดอลอนหนึ่งมีคืนแต้ม skill ให้ด้วยนะครับขอใช้ตรงนั้นให้เป็นประโยชน์แล้วกันไม่งั้นก็ Light Cone เนาะ แต่ผมไม่มีฮะ โยนขึ้นมาแล้วก็ skill ต่อสู้เนี่ยคืนแต้ม skill ติดแล้ว โอเคหนึ่งครั้ง แล้วก็เติมให้ไพนอน ultimate คนหนึ่ง เสร็จปุ๊บ skill ต่อสู้อีกครั้งปุ๊บ นะผมเล็งผิดเป้าปะโอเคไพนอนอีกรอบนะครับ skill ต่อสู้ แล้วก็หรือว่าผมควรดึง action นะถ้าผมดึง action มาดีปะลองดูไหมแต่แค่สองตัวเองนะเดี๋ยวเขาก็จะศึกชี้ชะตาเราศึกชี้ขาด โอ้ยลด damage ที่ได้รับลง แล้วก็สวนไปแสนสี่อืมแสนสี่หรอ แล้วถ้าเราตีปกติอะ แสนห้า งั้นก็ตีปกติเมื่อกี้ศัตรูถูกเบรกเนาะตัวคูณไหนแรงกว่าครับสองร้อยห้าสิบ แล้วก็เจ็ดสิบห้า สี่สิบสร้าง damage เพิ่มอีกสี่ครั้งเอ๊ะไม่แน่ใจเลยฮะอ่ะตีปกติไปก่อน แล้วก็รอบนี้ถ้าเรากด skill ต่อสู้ อือฮึเฮ้ยเอาแล้วรอบนี้เฮ้ยรอบนี้ดีกว่าเยอะเลยอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้เรื่องแล้วครับไปดีกว่า โอเค ถ้าแบบนี้เราก็ได้อยู่ ตีปกติ ตีปกติ skill ต่อสู้ โยนให้ไพนอน ไพนอนอีกสองแต้ม ชืบ โอเค เมมโดนฟาด โดนดูดพลังงาน เฮ้ย แล้วเบรกน้ำแข็งทำทำไมอ่ะ แล้วโบเนียพลังงาน โอ้โห แล้ว turn ตีปกติแล้วกัน เอาแต้ม skill ดีกว่า ใช่ครับ timing แบบว่าเหมือนประหลาดมากเลยฮะ โอเค ติดแช่แข็ง ถ้าเรากด skill ต่อสู้แล้วโดนโจมตีหมู่มา ตรงนี้มี buff เพิ่ม Attack อาจจะคุ้มกว่า มาครับ ขอได้ไหม ว้าว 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 งั้นก็ไปเลยละกัน ไม่รอแล้วฮะเกมมีคนเกือบล้ม skill ต่อสู้ทีนึง ตีปกติ โอ้รอบนี้ดูดีกว่าเมื่อกี้เยอะเลย เอ่อ ตีปกติแหละ ใช่ มีศัตรูแค่คนเดียวนะครับ skill ต่อสู้อีกครั้ง เบรกได้ ตีปกติ แล้วก็เดี๋ยวตีปกติใส่ยังไม่มาเฮ้ย แบบนี้ตีปกติแล้ว skill ต่อสู้ข้าม phase ไปก่อนเฮ้ยแต่เมื่อกี้สามเปอร์เซ็นต์ผมจะลองเสี่ยงกับตรงนี้ดูไหมหรือว่าคือผมกลัวตีไม่ล้มอ่ะเอาจริงนะ <laughs> กลัวตีปกติเราไม่ล้มอ่ะ skill skill ไปเถอะเนาะโอเคฮะ แล้วก็ memory imprint สองแต้ม แล้วก็บึ้มเอ้ยแต่เดี๋ยว เมื่อกี้จัดการอเวนจูรีนเร็วเกินแล้วกลายเป็นว่าไม่ได้เติม ultimate อ้าวแบบนี้ Tingyun ล้มนะเนี่ย อุ้ยบ้าไปแล้วอะ <laughs> บ้าไปแล้วอะเนี่ย Tingyun ช็อตนี้ไม่ควรล้มครับโอ้ยเมมต่อยโจมตีหมู่ Tingyun ตีปกติไปก่อนก็ได้ แล้วก็ เอ็ม ซี ตีปกติ โอ้นับแต้ม เอ็ม ซี กับเมมรวมกันเหรอ อันนี้ผมเพิ่งรู้ ถ้ากด skill ต่อสู้ skill ต่อสู้ ultimate เต็มนะครับ แล้วก็แปลงร่างเลยก็ได้ โอเค ถ้างั้น ultimate ตรงนี้ไม่จำเป็นละ ไม่แต่จริงๆ ผมควรได้ ultimate พิเศษจากอเวนจูลีนทุกคนไม่ควรเป็นแบบนั้นดิ แล้วก็ถ้าเป็น logic auto เขาจะกด skill ต่อสู้อัตโนมัตินะครับ แต่ว่าเราตีปกติใช่ไหมนี่ได้แต้มเต็มอยู่ดี แล้วก็นี่ไง ควรจะได้ ultimate ผ่านวิธีการนี้นะครับ สิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นแต่ไม่เป็นไร มา ยี่สิบเอ็ด cycle ตอนนี้ยังยี่สิบสองอยู่เนาะตีปกติอีกทีนึง แล้วก็ skill ต่อสู้ oh my god สิบเปอร์เซ็นต์ฮะตีปกติอีกทีนึงสามหนึ่งเผาไหม้รอบหน้าผมชนะนั้นอะไม่เป็นไรมาฮะห้าแต้ม <laughs> เผาไหม้รอบหน้าผมชนะจริงครับ นี่ไง จบที่ ยี่สิบเอ็ด cycle เท่าเดิม โอเค ก็ประมาณนี้แหละครับ ผมว่ารอบนี้ก็ยากอยู่นะ แต่ว่า buff รอบนี้มันดีแล้วมันดีกับ Archer มาก ผมไม่แน่ใจว่า Archer ทำได้ประมาณไหนนะครับ แต่คิดว่าน่าจะเก่งสุดๆไปเลย ตัวละครที่เน้น spam skill ต่อสู้อย่างอารักษา เอ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อ เฉพาะตัว Memory Imprint เนาะ ผมว่า Acheron ก็ดูดีนะครับ ใครที่ใช้ skill ต่อสู้ท่านเฮอร์ต้าหรอ แต่ประเด็นก็คือมันต้องเป็นแบบว่า skill เป้าเดี่ยวที่โจมตีได้หลายๆครั้งซ้อนทับเข้าไปเยอะๆนะคิดว่าน่าจะดูดีมากๆ เพราะผมเคยเห็นเวเซียลแบบว่า skill ต่อสู้แล้วแบบตัวข้างๆโดน ห้าหมื่น ก็เลยดูเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะสวยดีนะครับ ที่ต้องระวังก็มีแค่ความกลัวที่ถาโถม การต่อยกักขังของ Gatekeeper ฮะ แล้วก็สวอล็อกกับมือจับอืมส่วนเวนจูรีนเขาเติม ultimate ให้เราได้ ถ้ามีไพนอนอ่ะ ผมว่าสะดวกสุดเลย แต่ผมนึกไม่ออกเลยว่านอกจากไพนอนแล้วใครเล่นแล้ว work ครับ <laughs> ห้องเวนจูรีนเนี่ยแบบน่ากลัวจัดแต่นั่นแหละครับสิทธิพิเศษของคนมีไพนอนครับ มาฮะก็ผมได้เมชกาชามาเยอะพอสมควรเพราะฉะนั้นเท่าไหร่เอ่ยโอ้ยสามสิบโลตอนนี้ผมน่าจะสามสิบแล้วใช่ทุกคน <laughs> ขอก่อนเลยละกันเซเบอร์มายังไม่มาอีกเหรอชืบเซเบอร์มาเฮ้ยผมได้จริงปะเนี่ยโอ้วู้ฮู้ <laughs> เอาแล้วได้ก่อนอย่างนี้แล้วแล้วไอ้ของขวัญจากเฟสนี่เอาไงอะ <laughs> จำเป็นปะคือเอาตามตรงนะผมก็รู้สึกว่าไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ปะแต่แบบนั้นอาร์เชอร์ก็จะมีของดีๆใช้นะทุกคนเราเอาที่เหลือไปกดจิงหลิวดีไหมคือจิงหลิวเป็นตัวละครที่ผมยังไม่มีไงก็ฟังดูน่าสนใจดีนะครับเดี๋ยวค่อยคิดดูอีกทีละกันมีเวลาอีกตั้ง เจ็ดแปด วันทุกคนผมจบเซเบอร์ด้วยห้าสิบโลแบบไม่หลุด rate ด้วยทุกคนแล้วแล้ว patch หน้าทำไงก็กำลังคิดอยู่ว่าน้องวีนาเวอร์ชันเอเวอร์ไนท์นะทุกคนคือแบบว่ามัน patch หน้า patch ถัดไปต้องมีนะครับโอเคไว้เดี๋ยวค่อยคิดแล้วกันนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับกับวีรชนพันแข้งพันขาที่เน้นเก็บดาวนะครับไม่เน้นเก็บแต้มก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมฮะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามเลยฝากกดติดตามด้วยกันจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ HonkaiStarRail แบบนี้นะสำหรับวันนี้ก็ฝันดีราตรีไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายฮะ
烈日よ、天を引き裂け。空虚が。終局は空から音。炎がまだ足りない。抜け殻が。大負けか。